โอ้ยเจ็บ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 พรื้เจ็บพันนี้พี่น้องเอ้ยเจ็บแค้นเจ็บขาเจ็บไปหมดเคล็ดคอบาเล่ยติดหยกแค้นไม่สุดเจ็บเอวเจ็บหลังเจ็บเอวราวลงข้าเข้าว่ากระดูกทับเส้นเสียงดังก๊อบแก๊บเสียงดังก๊อบแก๊บดังก๊อบแก๊บทำไรก็ลำบากมัวแต่เจ็บมัวแต่ปวดวันนี้มีข่าวดีมาบอกดีบูนลดอาการปวดบวมอักเสบช่วยให้กระดูกแข็งแรงแหมเออมันดีจริงๆพี่น้องมีทั้งแบบพ่องชงละลายน้ำเข้มข้นกินหน่อยเห็นพ่นไวกับแบบแคปซูลบำรุงกระดูกน้ำมันไข้คอเพิ่มมวลกระดูกขันไม่เจ็บไม่ปวดทำไรก็ได้ไปไหนก็ได้บายใจแท้ๆพี่น้องเออโทษตะข้องเขาดีจริงๆโทษตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีเก็บเงินถึงหน้าบ้านบริการดีสุดยอดโทรเลยโทรตะโทรเลยพี่น้องสุดยอดโทรเลยครับ ไหนลองเดินดูหน่อย
แล้วนี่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 เห็นไหมนี่นี่
<laughs> เอ
แจ๋วเลยจริงๆ
อ เดินได้คล่องเลย
คล่องเลยค่ะคล่องมากเลย
ครับคุณป้ากินดีบูนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โหดีมากเลยค่ะกล่องเดียวป้าเห็นผลดีมากเลยค่ะ
กล่องเดียวเองนะครับป้า
กล่องเดียวเองค่ะที่
แล้วเราเดินได้คล่องขึ้นใช่ไหมครับเห็นว่า
คล่องขึ้นค่ะไม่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 นี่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 ค่ะ
อ่าเดี๋ยวลองเดินดูดิป้า โอ้
เดินได้ดีมากเลยค่ะแต่ก่อนที่ไม่ได้อย่างนี้เลยอะค่ะ
เดินได้ดีมากเลย อ๋อครับเมื่อก่อนนี้เดินไม่ได้ใช่ไหมป้า
เดินได้ค่ะแต่มันไม่สะดวกมันขัดแต่นี่ไม่ได้ทานยาแก้ปวดไม่ต้องทานอะไรทานนี้ตัวเดียวได้ผลเลยค่ะ
เดินได้แต่ไม่สะดวก อืม ครับ ฝากอะไรถึงคนอื่นๆบ้างไหมครับเผื่อใครที่มีปัญหาเหมือนอย่างป้าเนี่ยครับ
อยากให้ลองทานนะคะเพราะว่ามันเห็นผลจริงๆเพราะป้ารักษามาสามปีกับข้อเข่าเสื่อมของป้ามาได้ยาตัวนี้แล้วมันได้ผลดีมากคือป้ากล่องเดียวป้าได้ผลเลยป้ารู้เลยว่ามันดีกับป้ามาก
ปวดเข่าปวดมาหลายหลายปีแล้ว ปวดแบบทรมาน ปวดแบบลุกบ่ได้ นั่งก็ปวด ยืนก็ปวด ไปหลายหม้องแล้ว แต่มันก็รักษาบ่เซาก็เคยได้เจาะเพราะว่ามันปวด มันบวม ยารักษานี่หาหลายแล้วก็บ่เซาเทื่อ จะต้องผ่า แต่ก็บ่อยากผ่า ย้านเจ้าของย่างบ่ได้ มีน้องมาแนะนำให้กินดีบูน พอมากินดีบูนนี่ได้เจ็ดมื้ออาการก็ดีขึ้น ดีแบบดีขึ้นหลาย ปวดก็บ่ปวด บวมก็บ่บวม อยากให้คนที่กำลังมองหาอยู่ อยากแนะนำว่าให้มากินดีบูน เพราะว่าดีบูนกินแล้วดีขึ้นหลาย ดีขึ้นอีหลี มันก็สิช่วยลดเจ็บลดปวดลงหลาย กินดีบูนลองเบิ่ง ส่ำนี้บ่แพงดอก
ปวดเนี่ยปวดมากนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมปวดหัวเข่าเลยนะครับดึกๆเนี่ยตื่นมาแล้วจะปวดหัวเข่าจะปวดข้างในปวดร้าวข้างในแล้วปวดแบบไม่รู้สาเหตุเวลาขับรถเนี่ยนะครับกลัวเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันเหยียบเบรกไม่ได้ขึ้นมานี่อะไรมันจะเกิดขึ้นพอได้มีโอกาสกินดีบูนแล้วนะครับอาการที่มันเคยเป็นเนี่ยมันหายไปกล่องหนึ่งนะฮะผมกินได้เพียงแค่คืนที่สองหลังจากที่กินดีบูนไม่ได้สองซองเลยนะครับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่ปวดแล้วก็กินต่อเนื่องและเราสบายใจแล้วตอนนี้นะครับดีบูนเนี่ยนะครับพอกินไปแล้วเนี่ยรู้สึกดีมากๆเลยดีจริงๆครับสุดยอดเลยครับ
ผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าอยู่ๆมันก็มีอาการลั่นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยครับเราก็ไม่ได้เอะใจอะไร พอผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็เริ่มมีอาการปวดแล้วก็เริ่มบวมมันบวมมากจนเดินไม่ไหวครับก็เลยไป หาคุณหมอเขาก็ให้ยาครับยาลดบวมยาลดการอักเสบแต่ทานไปสักพักอาการมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับมีเพื่อนมาแนะนำนะครับให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตัวดีบูนเนี่ยครับก็เลยได้ลองทานดีบูนดูก็อาการบวมแล้วก็อาการปวดมันลดลงอะครับจริงๆแล้วมันลดตั้งแต่ช่วง สามสี่ วันแรกแล้วตอนนี้ก็สามารถเดินเหินได้ตามปกติไอตัว support หัวเข่าตัวนี้ก็เมื่อก่อนก็คือต้องใส่ตลอดตอนนี้ก็ไม่ต้องใส่แล้วเข่าที่บวมก็ลดลงละก็สามารถเดินเหินได้ตามปกติขอฝากไปยังเพื่อนๆทุกคนที่มีอาการเกี่ยวกับข้อเข่านะครับปวดเสียงลั่นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหรือมีอาการบวมเนี่ยอย่าปล่อยไว้อย่าชะล่าใจนะครับมาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะครับการันตีเลยครับว่าใช้แล้วเนี่ยทำให้ข้อเข่าของคุณเนี่ยกลับมาปกติได้ครับผม
เสียงยืนยันของผู้ใช้จริง ประสบการณ์การใช้สินค้าและผลิตภัณฑ์ดีบูนทั่วประเทศนะคะทำให้ดีบูนเป็นที่รู้จักในเรื่องของข้อกระดูก ลดการปวดบวมอักเสบค่ะ ปวดข้อปวดเข่าไหล่ติดยกแขนไม่สุด เข่าเสื่อม เสียงเข่าดังก๊อบแก๊บ เวลาเดินเวลายืนมีอาการปวดแป๊บจี๊ดลงขาปวดสะโพกร้าวลงขา แก้ปัญหาทุกอาการปวดด้วยดีบูนค่ะ ดีบูนมีอยู่ สอง สูตรด้วยกัน ทั้งแบบผงชงละลายน้ำชนิดเข้มข้น และแบบแคปซูล ทานง่าย ทานน้อยเห็นผลไว หลายความประทับใจยืนยันแล้วว่าดีบูนแก้ปัญหาและตอบโจทย์ทุกข้อกระดูกและปัญหาของคุณได้ ปลอดภัยค่ะ มีเลขที่จดแจ้งและอย.รับรองนะคะ ของเราคุณภาพการันตีด้วยของแท้จากสำนักงานใหญ่จะมี คิว อาร์ Code สแกนไปให้ด้วย ทุกท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูนนอกจากจะเห็นผลไวยังมั่นใจและปลอดภัยด้วยในเรื่องของสารสกัด มีองค์การอาหารและยารับรองความปลอดภัย ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี สารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลข้างเคียงค่ะ วันนี้นะคะ ดีบูนตอบโจทย์ของคุณด้วยแบบชุดนะคะ ชุดทดลอง หนึ่ง เดือนค่ะ แก้ปัญหาอาการปวดบวมอักเสบ หรือจะเป็นเซตผงทั้งเซตเลย หก กล่อง หรือเซตแคปซูล สี่ กล่อง เซตนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะ สนใจติดต่อนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ โปรโมชั่นวันนี้เพื่อส่งเสริมทำให้ผู้ใช้สินค้าได้ใช้สินค้าอย่างต่อเนื่อง ลดภาระในเรื่องของค่าใช้จ่าย ทางร้านเราจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ รีบติดต่อเข้ามา โทรเข้ามาค่ะ ตามเบอร์ข้างล่างนี้ จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ วันนี้เห็นผลไวปลอดภัยแน่นอนด้วยผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ
ดีบูนทั้งชนิดผงและชนิดแคปซูลตอบโจทย์ทุกปัญหากระดูกและข้อ อย่ารอโทรเลย โทรเลย ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สาม ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง